Knee up and rotation
อืม
คือการยกเข่าขึ้น การยกเข่าขึ้นธรรมดาเนี่ยเหมือนเราก้าวขึ้นบันไดปกติ แต่ครั้งนี้เรายกเข่าสูงขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำนะ แยกเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกใหม่ พอเรายกเข่าขึ้นพร้อมกับยกแขนขึ้นด้วยนะ ตั้งศอกตั้งฉากลักษณะนี้ อ่ะลดแขนลงก่อน หายใจเข้าลองยกเข่าขวาแล้วงอศอกขึ้นมาสองข้าง หายใจออกแล้วลดลง ยกเข่าซ้ายขึ้น แล้วลดลง ทีนี้ยกเข่าขวาแล้วค้างไว้
อ่า
ค้าง ค้างเสร็จแล้วลองบิดเอาศอกไปแตะเข่า
ว้า
แล้วดึงกลับมาแล้ววางลงลดแขน
ว
ยกเข่าซ้ายยกศอก อ้าวแล้วบิดไปซ้าย
เออ
อ้าวแล้วลงมา อ่ะ
ครับผม
สิบครั้ง พร้อมเข่าขวา
ไป
หนึ่งลง หนึ่งไปสอง สองหรือเปล่า
ดู
เก้า
ในฮิปฮอป
อ๋อ นี่มันท่าพี่เจไงท่าพี่เจ
เก้า ไปกลับนับหนึ่งโอเคกล้ามเนื้อแกนกลาง
สิบโอเคเพิ่มการบิด rotation คือท้อง core muscle ได้บิดนะครับ เราบิดไป
เราทำที่บ้านได้
ง่ายๆที่บ้านสบายๆ ใช้ body weight ของเราเนี่ยร่างกายน้ำหนักตัวของเรา
อืม
ที่ใช้ในการเพิ่มแรงต้านให้การเกร็งหน้าท้องเพิ่มมากขึ้น
อืม
ลองดู
มา
ทำไมเหงื่อออกเยอะเลยอ่ะ
เอาเอา
<laughs> เอาซับหน้าหน่อยซับหน้าหน่อย
เอาซับน้ำเหลืองก่อนเชิญค่ะเชิญค่ะซับน้ำเหลือง
พร้อม
แค่บอกว่าผมขอผ้าหน่อยง่ายกว่าไหม
ทำไมเหงื่อออกอ่ะ
ทำไมเหงื่อออกเยอะจัง
<laughs> อ้าวมา
มา
แยกเท้ากว้าง เราจะบิดไปขวานะ ยกเข่าขวาแล้วบิดนะ
ครับผม
พร้อมไป บิด บิด ลดแขนลงแขนจะได้เหวี่ยงไปด้วย บิด
บิดท้องใช่ไหม
บิดบิดท้อง บิดท้อง บิด ลดแขนลงแล้วยก บิด สามแล้ว
หก
บิดขวาเร็ว
เก้า
ชูหมอ
ฮึบเก้าครั้งสุดท้ายสิบไปสิบโอเค
เชีย ทำแบบนี้นะคะทั้งหมดสามหรือสี่เซตได้เลย
ใช่ สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ได้แค่บิดท้องอย่างเดียว แขนครับ เหมือนกับการทำ bicep curl ยกขึ้น
อืม
ลดลง tricep ทำงานตลอดเวลา
อืม อืม
ต้นแขน หัวไหล่
อืม
หน้าท้องต้นขา
ขาใช่
ทุกอย่างได้ใช้งานหมด
เห็นไหมในเวลาแค่ไม่กี่วิคุณสามารถใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวแป๊บเดียวได้ทุกส่วน
ใช่ครับ
ได้เหงื่อด้วย
ได้เหงื่อด้วยง่ายๆถ้าเกิดเริ่มต้นเราเอาแค่สองเซตพอเราเริ่มแข็งแรงก็เพิ่มเป็นสามเซตแล้วก็วันหนึ่งที่เราพีคสุดก็เป็นสี่เซตเลย
นี่เดี๋ยวด้วย สาม สี่เซตใช่